ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีฟาร์มชิ้นส่วนจากด่านนี้นะครับ เป็นด่าน Panelty นะครับ เป็นด่านปืนแดงนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น PE drop 3นะครับ drop สูงสุดนะครับ แล้วก็เป็นหลังจรวด drop level 3นะครับ เป็นกำไลบวก drop 3นะครับ แล้วก็เป็นแมสนะครับ บวก drop 2ครับ การ์ด drop ไม่ใส่นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ผมก็เอา buff ดูดเลือดไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลือง F นะครับ ก็ชิ้นนี้ก็สำหรับคนที่มีของ พอควรเลยแหละ ก็มีของวันนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ก็มีกระทาก็ยิ่งดีด้วยนะครับ ก็ยิ่งจะฟาร์มง่ายนะครับ ก็ชิ้นส่วนตอนนี้ผมมีอยู่47นะครับ ก็ลงเสร็จไปดูนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ดูเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะเอาบอม มานะครับ เอามาบักระเบิดนะ ต่อไปก็เป็น ปืน แรงๆสักปืนนะครับ ผมก็เลือกเป็น EX 8.5 นะครับ ถ้าคน ก็ใช้เป็น AF ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็น 8.5 นะครับ 2 8.5 นะครับ ต่อไปครับผมก็จะเอา buff มานะครับ buff ดูเลือดนะ ผมก็จะบัฟนะครับ บักระเบิด บักระเบิด มี JD ด้วยยิ่งดีนะครับ ก็เร็วนะครับ มา ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็ด่านนี้ถ้ามาลงคนเดียวก็จะ drop ยากหน่อยนะครับ ก็มาสัก2คน กำลังดีนะครับ ก็ผมก็จะเร่งคลิปเลยนะครับ ก็รอบนี้ก็ดวงดีนะครับ ได้มา1ชิ้นนะ ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ1ชิ้นด่านนี้นะครับ ปกติด่านนี้มาลงคนเดียวไม่ drop นะครับ โอกาส drop น้อยมากนะครับ ด่านแรกนะ จำนวนคนมีผลต่อการ drop นะครับ ย้ำนะครับจำนวนคนมีผลต่อการ drop นะครับ ยิ่งคนเยอะยิ่ง drop เยอะนะครับ อันนี้ผมมาคนเดียวนะ ก็ถ้ารวมกลุ่มกัน4คนผัดกันปานะครับ ผัดกันคนละตานะครับปา แล้วก็ฟาร์มมอนนะครับ ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้ามาหลายคนแล้วก็แย่งกันยิงนะครับ มันจะได้น้อยนะ โอ้ได้มา2ชิ้นนะ ก็เร่งคลิปเลยนะครับ ก็ด่านนี้ก็ drop มาตั้ง3ชิ้นนะครับ โอ้โห ได้เยอะมาก รอบนี้ได้เยอะมาก ก็ต่อไปก็เป็นบอสต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยลำบากตรงไอ้ตัว ดอกไม้มันนี่แหละ ก็ ผมตัดมารอบใหม่นะครับ เพราะว่า ผมทำนกตายไป2รอบนะ กว่าจะมารู้ทริคนะ ผมก็ต้องไปถาม คนรู้จักนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมทำนกตายนะ <laughs> ผมเริ่มใหม่อีก2รอบนะครับ ผ่านละ ไป ยิงมังกร ก็ด่านนี้นะครับ ผมก็จะ ตัดตอนมังกรมาเลยนะครับ ทิกไม่ให้โดนไอ้ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ก็อยู่ขอบสุดๆเลยนะครับ จะขอบซ้ายหรือขอบขวาก็ได้นะครับ มันจะไม่โดนไอ้ตัวเล็กนะ แต่อาจจะโดนบางครั้งนะครับ ไม่ 100% นะครับ ผมก็จะอยู่อย่างนี้รอยิงไอ้ตัวมังกรนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ก็มาที่บอสเลยนะครับ นี่ก็เป็นบอสนะ ก็จะนานหน่อยนะครับ เอ้ย มาคนเดียวนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ ก็ให้ถือ F นะครับ ให้เอา F มานะครับ เดี๋ยวจะโดนบอสปาขวานใส่ตายนะครับ ก็บักระเบิดหน่อยสักเพื่อความชัวร์นะครับ 17 นาทีที่จะได้กี่ชิ้นวะเนี่ย ก็ให้ล่อบอสมานะ ให้ล่อบอสมาติดตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ ให้บอสวิ่งมานะ รอนะ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ หรือไม่ก็ ปาเลยดีกว่า บอสติดแล้วนะครับ ก็ไปเลย ฟาร์มเลย บอสติดต้นไม้แล้วนะครับ ก็ น่าจะได้มาประมาณ 10 หรือเปล่า รวมกับ ไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บอสอื่นๆนะครับกับด่านอื่นๆนะครับ ด่านแรกกับด่าน2ครับที่ได้มานะครับ ก็ปล่อยให้แพ้เลยนะครับชิ้นส่วนก็ยัง drop เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็มี trick มาฝากแค่นี้แหละ ก็ฝากไลค์กดติดตามนะครับจะเป็นด่านอะไรต่อไปนะครับก็รอชมได้นะครับบ๊ายบายครับเจอกัน บาย